เปลี่ยนหมดเลย เป็น เป็นฟู้ดนะฮะ ฟู้ดแบบอาหารเป็นร้านร้านเลยนะครับผม เยอะเลย เออ ใช่ใช่ ตรงนี้คือเป็นโรงหนังเมื่อก่อน นี่คือโรงหนังนะครับ ข้างหน้าผมนะครับ เป็นห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เขาปรับโฉมใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ว่าเขาปรับปรุงไปถึงไหนแล้วและจะสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย จุดนี้คือหน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ซึ่งมีสกายวอล์กเชื่อมเข้าเดอะมอลล์ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเดอะมอลล์นะครับ เราไปดูเดอะมอลล์บางกะปิดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง จุดแรกเลยนะครับก็คือทางเชื่อมสกายวอล์กเข้าเดอะมอลล์นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขามีโครงสร้างข้างบนแล้วนะครับ ตรงหลังคาสวยงามมากเลย เมื่อแล้วเสร็จคงจะสวยงามน่าดูเลยล่ะ นี่แหละเชื่อมจากสกายวอล์กตรงสะพานลอยหน้าเดอะมอลล์นะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้ ต่อไปก็น่าจะเปิดทางตรงนี้หรือเปล่าครับ เพื่อเข้าสกายวอล์กตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะเชื่อมเข้าทางไหนนะ อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นไปนะ หรือจะออกจุดนี้ แล้วก็เลี้ยวเข้าตรงนี้เลย ตรงสะพานลอยตรงนี้นะครับ หรือจะทำเชื่อมตรงนี้ก็คงไม่นะ เพราะก็ติดราวกันนี้แล้ว คงไม่ทำเชื่อมตรงนี้มั้งฮะ น่าจะเชื่อมตรงนั้นแหละ ตรงสะพานลอยนั่นแหละครับ นี่แหละครับ สกายวอล์กหน้าเดอะมอลล์ เดี๋ยวเราเข้าข้างในกัน ตอนนี้หน้าเดอะมอลล์ก็ก็จัดต้นคริสต์มาสนะครับ สวยงามเลย ซึ่งมีผู้คนมาถ่ายรูปกันนะ นี่ประดับประดาด้วยไฟนะ ต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับโซนแรกที่น่าสนใจคือพอเข้ามาก็จะเจอกับน้ำตกนะครับ สวยงามมากเลย แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ น้ำตกเมื่อก่อนจะเป็นแบบทรงนู้น ตอนนี้ทรงสวยมาก มีไฟด้วยเหมือนเรื่องอวตารเลยนะฮะ ซึ่งโซนข้างล่างก็ตกแต่งสวยงาม
รับทันทีหนึ่งร้อย M Point ค่ะ
เลย
มีแอป M Card ไหมคะ
เนี่ย ข้างบนก็สวย
ตอนนี้ท่านไหนมีแอป M Card ค่ะเปิดแอป
ไปโซนต่อไป ซึ่งโซนข้างล่างก็เปิดเกือบหมดแล้วนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านเลยครับ ตกแต่งดีเลยอ่ะหรูละ ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ ดูเหมือนห้างใหม่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปนะฮะ ดูว่าสวยแค่ไหน โซนนี้เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นเลยนะ แกนโกลคลาสของเด็กนะฮะ ไอเด็กมาเล่นกัน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโซนร้านทองนี่แหละครับ เนี่ย ตรงนี้แหละครับ ชั้นล่างนี่แหละครับ และตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นลานเหมือนสวนสัตว์นะครับ มีบ่อปลาเนี่ยฮะ เขาตกแต่งสวยงามเลย เป็นซุ้มแบบนี้นะ เป็นลายผ้าขาวม้านะครับผม แล้วก็ผู้คนจะมานั่งพักผ่อนกันนะ ซึ่งจะมีนกแก้วด้วยนะ เนี่ย ตรงนี้นกแก้วนั่งครับ แต่ตอนนี้คงกลับบ้านแล้วล่ะ นกแก้ว และคนก็มานั่งพักผ่อนกันนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนสวนเลยนะ เออตรงนี้ก็เก๋ไก๋นะครับ บันไดเลื่อนนะครับ รูปทรงเป็นไม้นะครับ สวยงามเลย ถึงชั้นบนเลยนะ ซึ่งอยู่โซนทางด้านหลังนะครับ มาดูกันได้ ส่วนข้างๆก็จะเป็นซุ้มนะฮะ เหมือนซุ้มไก่เลย มีดอกไม้ด้วย สวยเลยครับ ให้คนมานั่งพักผ่อนกันนะครับผม สวยงามมากเลยเนี่ยครับ อันนี้ส่วนข้างล่างนะ เดี๋ยวเราไปขึ้นดูชั้นบนกัน ชั้นสองก็ยังปรับปรุงไม่แล้วเสร็จนะ ยังมีบางโซนอยู่ที่ยังปิดอยู่นะฮะ แต่ข้างหลังโซนโน้นก็เปิดกันบ้างแล้วนะครับ นะครับ ส่วนคลินิกความงามก็เปิดกันเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ก็สวยนะ นะครับ อันนี้ชั้นสองเดี๋ยวเราไปดูชั้นสามกัน ขึ้นไปชั้นสามกัน ถึงชั้นสามแล้ว มีดังกิ้งนะ มาเปิดแล้วนะฮะ เปิดหลายจุดแล้วนะ เออ ชั้นสามเปิดเกือบหมดแล้วครับ นี่ มีเสื้อผ้าลายน่ารักการ์ตูนนะฮะ โซนใหม่โซนการ์ตูนสำหรับคุณหนูๆที่ชอบการ์ตูนนะครับ พวกเซนเตย่าเนี่ย นี่ อะไรอันนี้อะไรล่ะ ทำไมคนเยอะ คลินิกเยอะแยะเลยนะ ชั้นสามเนี่ย แน่ เขามีงานอะไรสักอย่างนะ เนี่ยคนเยอะมากเลย คนเยอะเลยนะครับ มีจัดการแสดงอะไรหรือเปล่า เนี่ย มีคนถ่ายรูปกัน เดี๋ยวแวะดูหน่อยนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ อ๋อ บี เอ็น เค นะฮะ คนมากมายจับจองพื้นที่นะ กว่าเขาจะมาก็เต็ม เราก็ไม่มีที่ยืน เราขึ้นไปชั้นสี่ ดูชั้นสี่ดีกว่า ชั้นสี่โซนไอทีนะฮะ โทรศัพท์อะไรพวกนี้ครับ เยอะเลย แน่ ชั้นสี่เลยครับ โซนไอที โซนโทรศัพท์นะฮะ เออเขาก็ติดตกแต่งสวยเลยละครับ True ดี แท็ก ก็อยู่ชั้นนี้นะครับ ป้ายก็สวยเลยนะ ดูสิ เป็นป้ายไฟ นี่เพื่อนๆดูสินี่ ตกแต่งเนี่ยสวยเลยนะ ดูสิ โอ้โห หรูหราเลยฮะ โอ้โห สวยอะ สวยจริงๆ ดูสิ โอ้โห สีขาวหรูเลยอะ และก็มี ดี ไอ วาย แล้วโซนโน้นก็ Power Mall นะฮะ อันนี้คือชั้นสี่นะ ซึ่งจะเป็นโซนไอทีมือถืออะไรพวกนี้ครับ ขึ้นมาชั้นสี่ได้เลย มีหลากหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะโทรศัพท์เนี่ย เนี่ยเยอะแยะเลย ถ้าใครอยากซื้อมือถือก็ไม่รู้จะไหนๆก็มาเดอะมอลล์ชั้นสี่นะครับ มีทุกอย่างเลยทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะ ทุกร้านเลย ชั้นสี่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นโซนธนาคารนะฮะ ทุกธนาคารรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปเดินหาเยอะแยะมากมายนะครับ อยู่ตรงใกล้กับอันนี้เลย น้ำตกนะฮะ เนี่ยครับ ขึ้นบันไดเลื่อนมาตรงตรงนี้เลย ตรงกับปากน้ำตกเนี่ยครับ แล้วก็เดินมาก็จะเป็นธนาคารเลยนะครับ ยาวเลย ทุกธนาคารเลยครับ โซนนี้นะครับ ถ้าใครจะมาธนาคารก็ชั้นสี่นะครับ ขึ้นบันไดต่อ ไป โอ้โห ไฟสวยงามเลยชั้นห้า ถึงแล้วนะครับชั้นห้าโซนอาหารญี่ปุ่นนะฮะ ตรงนี้โอ้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านฟิตเลอร์อะไรพวกนี้ครับ บางร้านก็ยังไม่เสร็จนะ โอ้ เมื่อก่อนตรงนี้ชั้นโรงหนังใช่ไหมเออใช่ที่เขาขายเสื้อผ้า แต่ตอนนี้จัดเป็นโซนอาหารญี่ปุ่นนั่นเองและก็อาหารอื่นๆอีกมากมายนะเป็นร้านนะฮะ เนี่ย ร้านจีนร้านไทยก็มีหมดนะนี่แหลมเจริญซีฟู้ด ร้านแบบฮ่องกง พามาดินเนอร์ได้เลยหรูๆเลย ยาย้อยก็มีเอ้ยยาโยอิ อ่าเป็นโซนนั่งแบบนี้นะเก๋ไก่ไม่เหมือนใครเลย M คง เอ็ม เค ก็มีนะครับอันนั้น on table ไม่รู้อ่านไม่ถูกนะ เนี่ยเยอะแยะเลยอะ ซึ่งส่วนนี้ก็มีบันไดเลื่อน อ๋อตรงนี้เมื่อก่อนเป็นโรงหนังไงครับตรงนี้ก็บันไดเลื่อนตรงหน้าโรงหนังครับ แล้วก็เปลี่ยนหมดเลยเป็น เป็นฟู้ดนะฮะฟู้ดแบบอาหารเป็นร้านร้านเลยนะครับผมเยอะเลย เออ ใช่ใช่ตรงนี้คือ เป็นโรงหนังเมื่อก่อน แน่ เออ ร้านป้อนอ๋อนี่น่าจะเป็นไทยๆนะป้อนมีทุกแบบเลยไทยจีนญี่ปุ่นนะฮะ ชั้นห้าชั้นโรงหนังนั่นเอง เออ มีลิฟต์ทางขึ้นมากมายเลยนะเออ อ่า ตรงนี้ก็เมื่อก่อนที่เป็นหอประชุมแล้วเปล่าเออ ใช่ตรงนี้ เนี่ย ออโตต้าก็มีฮะตรงข้างหน้าก็เป็นลานงอยังทำไม่เสร็จนะ อันนี้ก็สันตาเฟ่ อ๋อนี่ไง เออแต่ละชั้น อันนี้ก็โซนลิฟต์นะฮะปรับปรุง สวยหรูเลยอ่ะ เออหรูมากเลย นี่แบบหรูๆเลยนะ เดี๋ยวโทนไม้โทนสีดำนะหรูหรามีระดับเลย ซึ่งก็ยังไม่แล้วเสร็จทั้งหมดนะกำลังเร่งกันอยู่ แน่ และก็โซนนี้ โรงหนังยังอยู่นะแต่ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับผม แน่ บางกะปิ ซีเปรกอ๋อ โรงหนังก็สวยหรูเลยนะนี่ทำได้สวยหรูเลย โอ้ ไอแม็ก เขามีนะครับผม นี่คือโรงหนังนะครับ สวยเลยครับ โรงหนังทำใหม่หรูหราเลยนะครับ แน่เลยครับประดับประดาไฟเสียหรูเลยครับผม นี่คือชั้นโรงหนังนะครับ ชั้นบนสุดของ The Mall นั่นเอง ตอนนี้เรามาครบทุกชั้นแล้วนะครับ ห้องน้ำก็สวยงามเลยนะครับ ก็ปรับปรุงใหม่หมดเลย อืม ห้องน้ำสำหรับเด็กก็มี ส่วนโซนนี้นะครับ สวนน้ำนะครับ เขากำลังปรับปรุงอยู่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ จะเป็นเนี่ยครับ ชื่อใหม่ก็คือ เมกาอาร์เบอร์แลนด์นะครับผม coming soon เร็วๆนี้นะครับผม เขา เขาปรับปรุงใหม่เลย คงอลังการงานสร้างนั่นแหละครับ ชั้นบนสุดก็จะเป็นฟิตเนสนะฮะ ซึ่งสวนสนุกก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อก ปิดตรงนี้เลย นี่ชั้นบนสุดนะครับ ที่เป็นสวนน้ำนะฮะ ก็ก่อสร้างเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งยังก่อสร้าง แบบนี้เลยอ่ะ อ๋อ เป็นล็อกอย่างนี้นะครับ และตรงนี้ก็น่าจะเข้าตรงสวนสนุกนั่นนะครับผม เนี่ย เนี่ยครับ ที่สวนสนุกที่เขาทำกันอยู่นะครับผม ข้างในนั่นแหละครับ ไป แล้วเสร็จก็คงจะหรูนั่นแหละครับ นี่ชั้นบนที่เป็นสวนน้ำนั่นเอง ลิฟต์ก็ปรับปรุงสวยเหมือนกันนะฮะ ปรับปรุงทุกโซนเลย นี่แหละครับ ห้างเดอะมอลล์ที่เขาปรับปรุงนะครับ ซึ่งแล้วเสร็จส่วนใหญ่นะครับ บางส่วนก็ยังเร่งปรับปรุงกันอยู่นะครับ เมื่อแล้วเสร็จทั้งหมดก็จะหรูหราอลังการเลย และข้างหน้าเราก็จะเป็นสกายวอล์กนะ แล้วจากเดอะมอลล์เราก็เดินไปตะวันนาได้นะครับ ซึ่งเข้าตรงนี้เลย ตะวันนา มีเสื้อผ้านะฮะ และก็ของกินนะครับ ยามเย็นของกินเยอะแยะมากมายเลย นี่จะเป็นตลาดของกินนะฮะ หน้าตะวันนานั่นเอง ข้างในก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะฮะ จะเข้าไปที่ติดแอร์ก็ได้นะครับผม เยอะแยะมากมายนะฮะ หรือจะเดินที่เป็นซอกซอยเข้าไปนะฮะ นี่ ยาวเลย แต่ถ้าเป็นของกินก็อยู่โซนข้างหน้าเลยนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ มากันได้ อาหารคาวหวานมีหมดตะวันนานี่แหละครับ จุดนี้ตะวันนานะครับ ถ้าเรามากลางคืนเราก็จะเห็นแสงสีวุบวับวุบวับเลยนะครับ ก็ประดับไฟนะครับผม และก็เป็นตลาดนะครับ ซึ่งสว่างไสวเลย เนี่ยแหละครับ กรุงเทพไม่มีหลับไหลนั่นเอง ก็บอกว่า แม้ยามราตรีเราก็ยังเดินได้เหมือนกลางวันนะครับ เพราะมีแสงไฟสว่างไสวนะครับผม เดี๋ยวรอดูสกายวอล์กอีกจุดนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ทำพื้นแล้วนะครับ จากสะพานหน้าเดอะมอลล์เชื่อมกับสะพานอีกฝั่งนะครับ นี่ เป็นพื้นแบบนี้แล้ว เมื่อต่อไปก็จะเอาเหล็กตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เชื่อมเข้าเป็นทางเดินตรงนี้ยาวไปเลย เพื่อจะไป โลตัสไป นู่นเลย ไปแอปปี้แลนด์ไม่ใช่ ไปพันทิพย์ไปนิด้า แล้วก็เข้าศรีนครินทร์ไปตรงสถานีลำสาลีนั่นเอง และนี่ก็เดอะมอลล์นะครับ ซึ่งข้างในก็เปิดให้บริการแล้วนะครับ บางส่วนบางส่วนก็ยังเร่งก่อสร้างกันอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็เปิดเกือบครบแล้วนะครับ ใครจะมาห้างเดอะมอลล์มากันได้แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงดูตามคลิปนี้เลย แต่ละชั้นเป็นแบบนี้แหละครับ